มันเดินมา โอ้ยโดนยิงอ่ะเหลือ10 18เอง ยากมาก อุ้ยท่าไม่อยากเลย ไม่อยาก โอ๊ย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  เพื่อนเราไม่มีอันไหนที่จะทำให้หัวใจเราได้เลย ไอ้กัญชาไม่มีกัญชาให้เลย อุ้ยตายแล้ว เพื่อน นายช่วยตัวเองยังนายช่วยเพื่อนเลยเหรอไม่ห่วงตัวเองเลยเหรอ โอเค อันนี้มันก็กด แล้วมันเปิดประตูได้ป้ายทหารอะ เดี๋ยวนะแสดงว่าทหารน่ะ มีคนซื้อโลบัคให้มันเกิดมาสิ